เอ้ยเอ้ยหูโหดมากครับ โดนนี่ครับ ไอ้เหี้ยหลงทิศ เอ้ยเอ้ย โดนครับ โอ้โห เวลาใช้ดาบนี่ไม่ได้ใช้สไน เอ้ยไรอะไร เอาล่ะ สวัสดีครับผม อยู่กับผม SaveTH นะครับ และแน่นอนครับวันนี้ผมจะมาเติมโปรโมชั่นนี้นะครับ เห็นเป็นอีเวนต์ตั้งแต่เปิดเกมแล้วนะ ก็เติมไปก็จะได้ดาบ lightsaber ปืน QBZ95 Flame นะครับ แล้วก็ตัวละครผู้หญิงอีก 2 ตัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเติมเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเค กดเติมเลย เรียบร้อยนะครับ เติมไปเรียบร้อย มาดูกันครับว่ามันได้อะไรบ้าง นี่เลย นี่ครับ โอ้โห สุดยอด กดรับมาครับ มา3 วันก็เอาดาบ ตัวละครอีกนะ โอเค ตรงนี้มีอะไรครับ อู้ได้อันนี้ด้วยครับ รับไป100อ๋อ ถ้าเอาอีกต้องเติมอีกเหรอ อ๋อ เติมวันที่2นะครับ เฮ้ยมันก็เหลืออีก1 วันนะดิ ผมเติมเบิ้ลได้ปะเนี่ย มาดูอันนี้ครับ รับ อ๋อ วู้คุ้มดีครับ คุ้มดี มีอะไรอีกบ้างครับ โอ้ได้อันนี้ด้วยครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ปืนคิดเอสปืนคิดเนี่ยผมเรียกมันคิดนี่แหละ จะมารีวิวคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอรีวิวสิ่งที่เติมได้ก่อนนะครับ อีเวนต์นี้เก็บไว้ก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นทดลองปืนกัน มา ทดลองปืน มันมีอะไรบ้าง โอ้ อาร์คตัวนี้ก็โหดนะครับ ผมจะอัดอีกทีนะ โอเค แล้วตอนนี้เรามาเล่นของที่ได้มาก่อน นี่นะครับ QBZ ดาบ lightsaber ของเราก็ใส่ไปแล้วนะครับ damage 120 ความแรงของปืน QBZ นะครับ แรงมากนะ 57 เลยนะครับ fire rate อยู่ 59 Accuracy ประมาณ 88 โอ้แม่นว่ะ เล็งหัวได้เลยนะเนี่ย ปืนมันแม่นมากครับ โอ้ มีดาบด้วย เดี๋ยวช่อง2เอาเป็น Barrett ด้วยกัน โอเค ช่อง1เป็นปืนนี้ มา เฮียปืนเยอะว่ะ โอเค ไปกันเลยครับ มา โหมดธรรมดานะ หาห้องก่อน ไม่ใช่หาห้องไปแม่งไปเจอโหมด snipe อีกชิบหาย ไม่เป็นไร อันนี้เลย มาครับ ก็วันนี้จะมารีวิวสิ่งของที่เติมได้นะครับ ว่ามันปืนเป็นยังไง ดาบเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย แล้วผมจะเก็บตังค์ซื้อปืนถาวรนะครับ มาซื้อปืนถาวรได้ โอเค เดี๋ยวเราหัวหน้าห้องกดก่อน มาแล้วครับ เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยก็มันมากนะครับ มา ปืนเติมเรา3 วันเท่านั้น3 วันเท่านั้น ไป เฮ้ย เอ้ย เอ้ย หูโหดมากครับ โดนนี่ครับ ไอ้เหี้ยหลงทิศ เอ้ยเอ้ย โดนนะครับ3 ตัว โอ้โห มันมาบุกยันบ้านเลยครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย ตาเถอะ ตาเถอะ ปืนกูเติมมาเว้ย ถ้าถามว่าผมเติมมาเท่าไหร่ก็เติมมา35 บาทเองครับ ก็ได้ของพวกนี้มาแล้ว นี่ครับ35 บาท สุดยอด เก็บ3อีกแล้ว เย็ดเข้ นี่มันปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันอมตะ ลืมไป เลย นี่ครับ ปืนนี้แม่นมากครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะยิงไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โห มาซ้อนกันอีก ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย มันต้องอยู่ตรงกลาง ว่าแล้ว ได้2นะครับ ได้ headshot ด้วย3ครับ เฮ้ย ดาบ Star Wars ไม่ได้ใช้เลย มาใช้ทั้ง เอ้าเฮียจะใช้ดาบสักหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอรีวิวปืนก่อน อะไร ดาบ lightsaber เรา ยอด นี่มันดาบอะไรกันเนี่ย โอ้โห โดนเลย เฮ้ย ทำไมทีมเราไม่ยิงเขาบ้างวะ ปล่อยให้เขามาบุกบ้านเหรอ สู้กันครับ โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมา โดนนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย โดนนี่ เฮ้ย โดนหลังว่าแล้ว ไม่เป็นไร โดน เอาดิ เอาดิ มาปืนเติมเว้ย ตอนนี้เป็น MVP อยู่นะครับ แต่เป็น MVP แต่ก็แพ้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม อ๋อ โอเค ไปหาห้องอื่นบ้าง แพ้หรือชนะวะ แพ้ โอ้ เป็น MVP ด้วยเค ทีมผมมันแจกไม่เป็นไรครับ ซ่อมปืนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาด่านเล่นที่มัน ด่านที่ต้องใช้ดาบดีกว่า ดาบ lightsaber เรา หมดมี่เนาะ หาหมดมี่ก่อน ไปครับหมดมีดเราต้องรีวิวทุกอย่างที่เราได้มา ตัวละครลืม นี่ตัวละครเดี๋ยวอันนี้เหลือ6 วัน เฮ้ย เดี๋ยวนะใส่ตัวละครก่อนครับลืมไปเลย ว่ามีตัวละครนี่ ว้าวนี่ครับ โอ้โหเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะ เท่มันเท่อย่างงี้วะ ว้าว โอเคใส่ตัวละครแล้วนะครับไปเลย หาหมวดมีดเล่นดีกว่า เดี๋ยวผมจะรีวิวดาบ lightsaber นะครับเดี๋ยวหาก่อน ไค นี่ไงหมวดมีด ไปเลย อ้าว หมวดมีดมีคนเล่นแค่ 2-3 คนไม่เป็นไร มากดเลย รอมันกดก่อนครับ อ้าวไปซะแล้วเสียดายไม่ได้เล่นมีดอะ ไปเอาเล่นโหมดธรรมดาได้ครับ เสียดายเสียดาย อ๋อโหมด เฮ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพยายามใช้มีดโอเคด่านนี้แล้วกัน มา ใครอยากให้ผมรีวิวปืนอะไรก็บอกได้นะครับปืนที่มีนะปืนพวก AK 15วันอะไรประมาณนี้ โอเคกดแล้ว มาอุ้ยอ๋อนี่หมวดสไน ว่าแล้วต้องหมวดสไน ใช้ดาบนี่แหละเอ้าดาบ โอ้โหเวลาใช้ดาบนี่ไม่ได้ใช้สไน เอ้ยอะไร ดาบกูแรงเอ้ยเอาเฮียเอาไปไหนแล้ววะ เอ้ย ไอ้ข้างล่างจะขึ้นทำไมวะ นี่ดาบแรง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟันไม่โดนฟันไม่โดนชิบหาย เฮียเพื่อนเราก็โง่ชิบหายเลย มาดิ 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 โอ้โหอะไรวะ เอ้ย มา มีดาบ lightsaber เว้ย นี่โดนอีกแล้วใช้ปืนดีกว่าไหมเนี่ย
ดาบสไนเล่นมีด
มา อยู่ไหนวะ เอ้ย โอ้โหโดนปืน เฮ้ย ไปครับไม่ได้คิวเลยนะคิวนิดเดียว ปึ๊บเอ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วเอ้ย คือมันเป็นโหมด snipe นะ snipe แม่งก็ล็อกเป้าให้ด้วยมันใช้ดาบฆ่าไม่ค่อยได้ เลย เดี๋ยวเล่น snipe แม่งเลย ตายบ่อยเหลือเกิน เอ้ย เออ อ้าวเก็บปืนไปเฉยเลยอ้าว จะเล่นมีดจะเล่นมีด โอ้ลำบากผมเลยขออภัยด้วยนะครับที่ผม ตีใครไม่ค่อยได้เลย เฮ้ยอ้าวอ้าว อ้าวโดนดิ มุมมองมันแปลกๆนะมันมองไม่ค่อยเห็น เอ้ยเอ้ยรู้รู้รู้ รู้รู้ รู้รู้ อะไรถือดาบ lightsaber มันวิ่งเร็วกว่านะเพื่อน เอ้ยเอา เอ้ยอย่าอย่ารู้รู้ โหระดับดาบ Star Wars โอเค โอ้บนนั้นบนนั้นบนนั้น เอ้ยทำอะไร เอ้าเห็นเสือกเห็นอีก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็น เฮ้ยเฮียเราโดนแล้วว่าแล้ว มาเฮ้ย เล่นปืนกันดีกว่าไหมเล่นปืนกันดีกว่าไหมเพื่อน รู้สึกลำบากกับ มีดแม่งมองไม่เห็นว่ะมุมมองมันอะ รู้สึกลำบาก เออโหสัตว์วิ่งมาโดนพอดีเลยชิบหาย เออ เออ เราไปเล่นปืนดีกว่าครับ ไปเล่นปืน สักสองสามตา เล่นปืนนะ โอ้โว้โว้ นี่มันด่านอะไรวะโหมดอะไรวะเนี่ย มาเล่นก่อนนะ ไม่ใช่ห้องเดิมอีกชิบหายอ๋อ sniper Ghost mode หาโหมดธรรมดาอยู่ครับ แม่ ตัวละครเราก็เท่เหลือเกิน หาโหมดธรรมดาก่อน มาอันนี้แหละอันนี้แหละ รอมันกดตังค์ผมมี66,000แล้วนะครับเกมนี้เก็บตังค์ง่ายมาก รอก่อนครับ รอแป๊บนึงนะ ผมตอนนี้ผมก็เวล16ละ เกมนี้เป็นเกมที่มันมากนะ ถ้าตามเมื่อกี้เห็นผมใช้ดาบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับ มันเป็นโหมดสไนไง คือมันใช้ลำบากนิดนึง ก็ต้องเข้าใจกันหน่อย อ้าว ทำไมไม่กดกันวะ เอาเปลี่ยนด่านอีก มาด่านนี้ได้ มีการเปลี่ยนด่านด้วยนะหัวหน้าห้องเนี่ย มา โอเค โอเค เอาดาบ ไอ้เหี้ยดาบเท่ชิบหาย เฮียวิ่งไป โอ้ เหี้ยอันนี้ผมโง่เอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดาบกูเท่เว้ย ตายยังไงก็ไม่หัวร้อน เอ้ย ไหน อยู่ไหน ไหน อยู่ไหนจ๊ะ โดนด้วย ไอ้ดาบมา โดนเนี่ย ตายหมดดิ เอ้ย ดาบมาดิวะ ทำไมต้องสับแล้วเป็นพกด้วย ช่างมัน นี่ครับ ปืนเรา ปืนก็เท่นะ แต่ผมชอบดาบมากกว่า แต่ปืนมันโคตรโกง ปืนโคตรโกงอะ แต่ความชอบส่วนตัวผมชอบอาร์คนะ เก็บ5แล้วครับ ตอนนี้ เก็บไป5ตัว แหมโดนระเบิด โดนระเบิด ไม่เป็นไร เฮ้ย ต้องมาเป็นดาบ มันต้อง ดาบ เฮ้ย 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 อมตะ อมตะ ไม่น่าโง่ รีบเลยหิวอ่ะ อดได้ MVP เลยเนี่ย ถ้าผมมัวแต่หิวอย่างนี้ ไปก่อนเลยเพื่อน หิวเว้ย หิวเว้ย ตามเมื่อกี้น่าจะโดนหัวไปนะ โอ้โหกระสุนจะหมด มันจะโดดยิง แหม อะไรวะ เฮ้ย ไป เฮ้ย ต้องสับมาแล้วเป็นดาบ นี่ โอ้ ยังโดนยิงอีกนะเว้ย ตายไป เฮ้ย มีอีกตัว เฮ้ย โอเค เกือบ headshot ไป แหม โดนยิง มา มันลองชักออกมาเป็นดาบเว้ย headshot ไปดิ headshot ไปดิ โอเค ไอ้ปืนแม่งแรงว่ะ ปืนแม่งแรง โอ้ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอีกทีนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมารีวิวเฉยๆ จะมาทำคลิปแบบไต่แรงด้วยนะ เกมนี้มีไต่แรงด้วยนะครับ นี่ ก็เป็นอันดับครับ Diamond Platinum Gold Silver Bronze เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ ผมก็แค่อยากขึ้นเท่าไหร่ดีวะ มันมีของรางวัลบอกอยู่อะเดี๋ยว อันนี้ได้อะไรอะ AK 47 Legend 10 วัน อันนี้ได้กี่วันวะ ได้10 วันนะ อันนี้เท่าไหร่อะ ได้10 วันหมดเลย ก็ได้อะไรปืนอะไรอีกมากมายครับ อ๋อ มันบอกหมดเลยนี่หว่า อ๋อ ไม่ใช่ได้10 วันนี่ บอลได้โก2,000 silver ได้คิตตัน20 เมตร โกได้ฟาร์มาอีดิท3 วัน แล้วก็ ไว้ ปืนคิด เอ้ย มีดคิตตันเหรอวะ ไม่แน่ใจ อ๋อ ตามนี้เลยครับ ก็ผมอาจจะทำคลิปไต่ rank ขึ้น silver ขึ้นแพลตินัมนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย ก็คลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามปืนเวตเตอร์ด้วยนะครับ เป็นปืนโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ก็จะทำคลิปรีวิวมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอาสำหรับวันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย
บุรีเนี่ยสามลาแล้วไม่มาสักทีนึง